Good morning จ้า Good morning สวัสดีทุกคนนะคะ <coughs> โอ้ คลิปนี้ก็ จะฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ เอฟ ซี สายบุญ ผู้มีพระคุณนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์กัลยาณมิตร แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่หิวแสงตอนนี้เริ่มจะบานปลายไปใหญ่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณปู่นะคะ ขอบคุณยูทูบเบอร์อีกหลายๆช่องที่ เอ่อเข้าใจแล้วก็อยู่นิ่งๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ป้าหยาดก็อยากจะออกมาชี้แจงนะคะว่าตอนนี้ เอ่อยูทูบเบอร์บางช่องนะคะที่เกาะจับประเด็นหิวแสงทั้งที่ตัวเองมีคดอกคดีอยู่รอลงอยู่นะคะ แต่ด้วยความปากแจ๋วแล้วก็บางช่องเข้ามารับจ้างด่าหาค่าเหล้าหาค่านู่นนี่นั่นสารพัดหาค่าต่อสู้คดีค่าปรับสินไหมอีกสารพัดค่า ซึ่งตัวของพวกเขาจะรู้ดีนะคะว่ามีคดีความตอนนี้กันทุกๆคนเลยนะคะยูทูบเบอร์ หรือว่าใครก็ตามที่หลอกตัวเองเอ่อไม่ได้หลอกตัวเองค่ะ หลอก เอฟ ซี นะคะ หลอก เอฟ ซี ได้ว่าไม่มีคดีไม่มีหมายไม่มีนกยักษ์ทั้งที่ก็ใกล้จะต้องไต่สวนมูลฟ้องหรือนัดสืบ นะคะ นัดสืบหรือบางคนก็ เอ่อโดนคดีความ ซึ่งหน้าจอก็จะโม้ว่าไม่กลัวไม่นู่นนี่นั่นเสียเงินค่ากูรูไปเยอะ สุดท้ายก็รับสารภาพคดีก็อยู่ระหว่างรอฟังคำพิพากษาว่าจะเสียมากเสียน้อยนะคะ ว่าจะรอลงหรือติดเลย เพราะมีคดีรอลงอาญา บางช่องก็เป็นเปรตอวตารเดรัจฉานที่เที่ยวมาเกาะกระแสนั่งด่าคนนู้นคนนี้แต่ละวี่แต่ละวัน โดยไม่ดูสารรูปสารร่างตัวเองเลย มานั่งด่าป้าหยาดว่าด่าเด็กด่าคนแก่สาปแช่งลูกเต้าคนนู้นคนนี้ เหมือนตัวพวกเขาเองนั่งด่าตัวเองนะคะ เพราะคนอย่างป้าหยาดก็ได้ขอโทษไปหลายครั้งแล้วสำหรับคนที่รับการขอโทษและก็ต่างคนต่างอยู่ก็ขอบคุณ ส่วนเปรตเดรัจฉานหรือพวกจิตใจทรามบางคนไม่ยอมหยุด ไม่เคยน้อมรับว่าตัวเองผิด และก็ไม่มี อาสปิริตในการออกมาขอโทษเลย รวมทั้ง เอฟ ซี สายบุญและเป็นร่างเป็นสายบาปนะคะ จะออกมาอุปโลกมาเกาะคอนเทนต์นู่นนี่นั่นตามสบายเลยนะคะ คลิปนี้ป้าหยาดก็อยากจะมาขอชี้แจง เอฟ ซี สายบุญอีกทุกๆท่านนะคะ ที่เข้าใจว่าป้าหยาดได้ขอโทษไปแล้วในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็ขอบคุณปู่นะคะ จริงๆแล้วปู่ก็แค่เข้ามาทักทายวันที่ สิบหก พฤษภาเข้ามาสอบถามเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายค่ะ เรื่องคดีปู่ไม่เคยยุ่งตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่เคยยุ่ง แต่ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะคะ พวกเขารุมมาใส่ร้ายใส่ความ ด่าปู่ด่าลูกปู่ด่าเมียปู่ด่าสารพัดใส่ร้ายใส่ความปู่ว่าปู่โกงนู่นนี่นั่นเป็นเราเราก็ตอบโต้เพราะเมื่อก่อนป้าหยาดก็ตอบโต้อย่างนี้แหละค่ะจนเป็นคู่คดีความกันเยอะส่วนคดีป้าหยาดนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่าเราสู้กันทางกฎหมายทางเอกสารนะคะสู้กันบนศาลค่ะ เจ้าขอประกาศเลยนะคะว่า ตอนนี้หลายๆช่องพยายามจะยั่วนะคะเอาพวกเอาพ้องมาลุมปู่นะ เอฟ ซี ถ้าคุณคิดได้คุณก็ถอยออกเถอะค่ะคุณดูตัวอย่างป้าหยาดเป็นตัวอย่างนะคะปีกว่านะคะที่ต่อสู้พวกนี้ใส่ร้ายใส่ความรวมกลุ่มรวมก้อนกันซึ่งกลุ่มของพวกเขาเนี่ยผิดจริงหลอกลวง เอฟ ซี ก็จับได้หลายช่องหลายรายไม่ว่าจะไปด่าพระด่าเจ้าหลอกลวงว่าเป็นกขคงซึ่งจริงๆเป็นร่างเดียวกันสุดท้ายนะคะด้วยความที่มาใส่ร้ายใส่ความปู่อ้างว่าตัวเองคบมาก่อนไปเข้าข้างอีคกอีอึ่งอีอะไรนี้ทุกคนก็มาลุมด่าอีอึ่งไฟนู่นเนี่ยสุดท้ายนะคะอ่าป้าหยาดนะคะเขาก็รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะได้ข่าวว่าอึ่งไฟเขาสู้ทางกฎหมายอย่างเดียวแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่า ทางโซเชียลทางน้ำลายเหนื่อยที่จะตอบโต้ค่ะนะคะเอาเวลาไปท่องเที่ยวไปหากินอะไรอร่อยๆไปดูวิวดูธรรมชาตินะคะก็จะทำคอนเทนต์ออกมาพากินพาเที่ยวสนุกสนานนะคะบางครั้งอาจจะพลาดเผลอปากไปด่ากับสำหรับคนที่มาด่าเราใหม่นะคะไม่ว่าคน จะเป็นอวตารหรือเป็นยูทูบเบอร์ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดบางครั้ง ได้ฟังขณะนั้นก็สวนขณะนั้นเลยส่วนเรื่องเก่าๆนะคะไม่ว่าใครจะด่าเด็กสาปแช่งเด็กด่าพ่อด่าแม่โคตรพ่อโคตรแม่ด่าญาติเขามุดไปละลานหลังบ้านมุดไปละลานญาติพี่น้องเขาหรือคนรอบตัวแล้วก็ไปใส่ร้ายพยายามจะกระทำเหมือนที่รุมกระทำรุมด่าปู่ทุกวันนี้นะคะว่าไปเข้าข้างอีอึ่งอีคกซึ่งจริงๆขอประกาศเลยนะคะ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ที่ยังมีความเป็นมนุษย์ที่ยังมีจิตใจเป็นคนอยู่ให้รับรู้ความเป็นจริงนะคะว่าปู่ไม่เคยเข้ามายุ่งเรื่องคดีกับป้าหยาดเนาะอืม นะคะขอชี้แจงเป็นแบบว่าคนมีการศึกษาและมีวุฒิภาวะนะคะเพราะการขอโทษที่มาใส่ร้ายใส่ความจะพยายามจะไปเสี่ยมปู่นู่นนี่นั่นปู่เขาก็บอกแล้วไงคะมันเป็นเรื่องเก่าแล้วก็ขอโทษขอโพยกันหมดทุกคนรวมทั้งยูทูบเบอร์หรือแม่ เอฟ ซี ทุกช่อง นะคะก็ปู่เขาก็ถามกลับแล้วว่าคุณด่าเขาก่อนไหมคุณให้คนไปด่าเขาไหมนะคะเที่ยวจะไปถามว่าเขาด่าผู้มีพระคุณ เอฟ ซี คุณอย่ามาอ้างว่าคุณมีพระคุณฉันก็เคยเป็นคนมีเงินฉันก็เคยทำบุญหลากหลายแต่ฉันไม่เคยไปด่าเขาก่อนไปจิกหัวเขาไปถมถุยเขาเพราะคำว่าเคยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อย่าทำค่ะก็ฝากเตือน เอฟ ซี นะคะที่คุณแปลงร่างเป็นปีศาจนางฟ้าจากนางฟ้าเป็นปีศาจนะคะคือให้เงินทำบุญเขาแล้วมานั่งให้คนนู้นคนนี้มาทวงแทนหรือออกมาด่าสาปแช่งเขามาทวงเองทั้งที่ไม่ใช่ ความผิดของเขาเลย สมัยที่คุณให้เขาคุณทำบุญกับเขาคุณเต็มใจ แต่ตอนนี้คุณกลับมารำเลิกบุญคุณทวงบุญคุณไม่จบไม่สิ้น คุณให้เพื่อนของคุณคนพวกของคุณที่มีจิตใจเป็นเดรัจฉานอมนุษย์นะคะ ทั้งที่คุณทุกวันนี้มานั่งด่าลูกปู่ด่าเมียปู่ด่าปู่เห็นไหมปู่เขาก็โอเค อันไหนตอบโต้ได้เดี๋ยวเขาปู่เขาก็จะจัดการเองแหละเพราะปู่เป็นคนฉลาด ปู่มีทนายนะคะ เพราะฉะนั้นฝากบอกเลยค่ะว่าคนออกมาด่าปู่บางคนนะคะ มีคดีรอลงอาญาสลักหลัง ถ้าไปด่าโจทก์อีกนะคะ คุณคุกทันทีก็ยังลืมตัวด้วยความที่อาจจะได้เงินนะที่เศษเงินที่เขาโยนให้นี่ไงคะโลกโซเชียลพวกน้ำลาย หรือไม่ว่าบางคนนะคะ เกาะหมุบหมับอย่างเช่นส้วมแตกแดนนรกนั่นก็โง่โง่โง่ค่ะ เกาะทุกประเด็นที่เขามีดราม่ากันไม่รู้เรื่องเลยใส่ร้ายใส่ความก็ ถ้าเกิดเอ่อ เป็นอย่างนี้นะคะประหยัดก็อันนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นางฟ้าหลังบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนยูทูบเบอร์หลายช่องที่เคยเกลียดประหยัดแล้วก็ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าโลกโซเชียลบางคนนะคะต้องมาเกาะกระแสต้องมาทำยอดวิวร่วมด่าคนนู้นคนนี้แต่พอโดนเขาด่าคืน โดนเขาพูดความจริงบ้างรับไม่ได้ไปเอาพวกเปรตเดรัจฉาน จิตใจอมนุษย์จิตใจที่ไม่เคยยอมรับความเป็นจริง รู้ทั้งรู้นะคะ ก็ยุยงเอาพวกเอาพ้องมารุมด่าเขา ซึ่งตอนนี้เราเห็นชัดเจนว่าปู่กำลังอยู่ในสถานะที่โดนรุมถึงพยายามจะบีบปู่ด่าปู่เพื่อให้ถอยออกห่างจากป้าหยาดบอกเลยนะคะ ปู่อ่ะ อืม ปู่อ่ะเขา ก็บอกแล้วไงเขาแค่มาถามการทำร้ายร่างกายปู่เขามีศีลธรรมจริยธรรมในหัวใจ ขนาดเคยทะเลาะกันนะคะเขาก็อภัยกันไปแล้วหลายๆคน แต่ปู่ไม่เคยมายุ่งเรื่องคดีไม่แน่นะ ถ้าพวกเอ่ออปีจังไรหรือยังเดรัจฉานทำร้ายใส่ความปู่ ปู่อาจจะเปลี่ยนใจนะคะทำเป็นพลเมืองดีของโลกโซเชียล เข้ามายื่นมือชี้แนะนำให้ท่านเปาบุญจินหรือผู้รู้กฎหมายที่บางคนโดนฟ้องและคิดว่าโอ้ตัวเองนี่แน่นอนนะคะ อาจจะไปช่วยช่องอื่นที่ไม่ใช่ช่องประหยัดเพราะช่องประหยัดเอกสารหลักฐานเขาครบนะคะ ขอชี้แจงเลยว่าเอกสารหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่ประหยัดต่อสู้ทางคดีไม่เคยเอาช่องไหนมาเกี่ยวข้อง และไม่จำเป็นต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากยูทูบเบอร์ช่องไหนเพราะว่าการต่อสู้เราต่อสู้มาเอกสารคลิปหลักฐานเราเป็นคนแกะเราจะรู้ดีว่าอันไหนต่อสู้ได้ยังไง เพราะว่าบางคนจะไม่แอบว่าโอ้ฉันเหนื่อยฉันทำเพื่อเธอบางครั้งเราไม่พูดเนี่ยว่าสิ่งที่คุณหามามันไม่จำเป็นทนายก็บอกไม่จำเป็น แต่เราไม่พูดนะคะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นหยุดอุปโลกหยุดมโนซะเถอะนะบางคนสายบุญสายบาปที่คิดว่าโอ้มีบุญคุณล้นเหลือนะคะ ก็สำนึกด้วยว่าคุณเอาแสงเอาหน้า แต่ไม่ได้ดั่งใจคุณคุณโกรธอันนี้ประหยัดก็ยกมือท่วมหัวนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็จะไม่ออกมาตอบโต้นะคะ ตามที่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านแนะนำแต่ถ้าบางครั้งเผลอปากไปก็ขอประทานอภัยด้วย เพราะว่าประหยัดก็มีแค่เลือดเนื้อเหมือนกันมีอารมณ์โมโหบ้างแต่พยายามตอนนี้ถอยมาได้เยอะแล้วค่ะนะคะ ก็ฝากบอกทุกๆคนเลยว่าให้ดูคุณต้องเป็นกลางคุณทำใจเป็นกลางขนาดเพื่อนคุณหรือ เอฟ ซี ที่คุณรักยูทูบเบอร์ที่คุณรักตอนนี้ หลอกลวงคุณมา สี่ห้า ปีนะคะ โดยการเอาถุงพลาสติกมาคลุมหน้า เอาถุงเท้ามาคลุมหน้าใส่แว่นตาดำแล้วหลอกลวงว่าคนละคน แต่หลักฐานพฤติกรรมต่างๆนะคะ มีคนเขารู้เห็นชัดเจน และมีหลักฐานชัดเจน เขาต่อสู้ทางกฎหมาย อันนี้นะคะ เรื่องคดีเรากันไปต่อสู้กันที่ศาลไทยฟงเนาะ แล้วก็มีอีกหลายคนจะได้รับคดีเพิ่มนะคะ เตือนเลยค่ะตอนนี้นะคะ จะเอาคอนเทนต์ก็ดูด้วยบางคนนะคะ มีความรู้อย่างดีก็ออกมาขู่มาเข่าเขาสุดท้ายก็โดนคดีนะคะ ออกมาขู่ฟุดฟัดฟุดทำคอนเทนต์นู่นเนี่ยโอ้ประหยัดผ่านมาหมดแล้วค่ะ แล้วก็ชนะมาหมดแล้วที่แพ้ก็คือเราผิดจริงเรารับสารภาพศาลก็ให้รอลงอาญานะคะ แล้วก็บางครั้งก็เสียค่าปรับไป ส่วนตอนนี้นะคะ ใครที่เป็นคู่กรณีกับอึ่งน้อยนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆ ถึงคุณจะหลอกลวง เอฟ ซี ได้ คุณจะเอาคนพรรคพวกมารุมอ่ายูทูบเบอร์หรือใครที่มาทักทายเรา แต่ไม่เคยยุ่งเรื่องคดีนะคะ คุณก็ไปใส่ร้ายใส่ความเขาว่าเกลียดเพราะมึงมายุ่งมาช่วยไอ้นี่นี่เขาทั้งที่ปู่เขาก็อธิบายเป็นร้อยละ ร้อยรอบพันรอบแล้ว แต่ยังไงตรรกะคนนะคะ มันจะหาเรื่องเขามันก็หาอยู่ตลอดให้เปรตเดรัจฉานอวตารอยู่เมืองนอกเมืองนามาด่ามาใส่ความเขา อันนั้นคุณรอดก็เรื่องของคุณ แต่บางคนมารับจ้างด่าเพื่อไปซื้อเหล้าหรือว่าเพื่อหิวโหยเงิน พวกคุณก็จะได้โดนหลอกค่ะ ก็แค่เขารับจ้างด่าเขาด่าเสร็จเขาก็เอาเงินไป อยากให้เขาด่าใหม่ก็จ้างใหม่ ก็ล่าสุดนะคะ มีบางคนนะคะออกมาด่าปู่ทั้งที่ลืมตัวไปว่าตัวเองโดนสลักหลังอยู่ว่าเป็นคู่กรณีเป็นจำเลยอยู่นะคะ รวมทั้งจำเลยของเจ๊ปอยด้วยก็ระวังด้วยนะคะคำพิพากษาก็รออยู่แล้วเขาโจทก์สามารถอุทธรณ์ได้นะคะคำพิพากษาและพฤติกรรมของคุณน่ะ คุณหลอกท่านเปาบุญจินได้ แต่ถ้าเกิดโจทก์เขาเอาหลักฐานไปท่านเปาดูนะคะ จากที่รอลงนะคะ ก็อาจจะไม่รอก็ได้นะ ฝากไว้ให้คิดทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ป้าหยาดก็มาขอชี้แจงค่ะ ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะคะ ก็มีความสุขชดเชยพลังงานที่ต่อสู้เรื่องคดีมาปีกว่า ขนย้ายนะคะทำภารกิจจัดห้องจัดห้องขนย้ายสารพัดก็เดี๋ยวหลังสิ้นเดือนก็เตรียมตัวขึ้นเป็นโจทย์ที่สระบุรีและก็ตลิ่งชันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางมาต่อสู้นัดสืบใครที่ฟ้องเรา นี่แหละค่ะคอยดูนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีพยานปากเอกที่ไม่ใช่ปู่ค่ะ แต่เคยเห็นนะคะ พฤติกรรมของคนนี้ทั้งใส่แว่นตาและถอดแว่นตานะคะ รูปพรรณสันฐานแล้วก็ หลักฐานต่างๆ มันมัดตัวตั้งแต่ในคลิปแล้วค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าทำไมป้าหยาดถึงได้ประกันตัว อึ่งน้อยถึงได้ประกันตัว เพราะว่าหลักฐานเอกสารที่ปฏิเสธสู้ทั้งที่เป็นจำเลยเนี่ยท่านเปาบุญจิ้นท่านเห็นค่ะ ก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวถึงสองครั้งติดๆนะคะ นี่ก็ถ้าคนมีความรู้เรื่องกฎหมายเขาจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าจำเลยได้รับความเมตตา เพราะว่าจำเลยปฏิเสธสู้และมีหลักฐานต่างๆว่าถูกฟ้องโดยไม่สุจริตจากโจทก์นะคะ อันนี้เป็นข้อกฎหมายค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่เข้าใจข้อกฎหมาย พยายามจะรวมพรรคพวกรวมทั้งอวตารตอนนี้จะโอ้ยออกมาในแนวปู่ไม่หยุดกูจะลุมปู่เขาไม่กลัวหรอกค่ะ เขาผ่านอะไรมาเยอะก็อย่างที่เขาบอกนะคะ ตอนนี้นะคะ คนจริงคนตรงที่เห็นเห็นก็คือมีช่องปู่และช่องป้าหยาดเนี่ยที่ไม่ได้กลัวอะไร ส่วนช่องอื่นก็มีแต่เราจะไม่เอาเอ่ยชื่อมาก้าวร่วงนะคะ เพราะว่าเราคุยกันหลังบ้านก็พอเดี๋ยวเขาจะโดนเพ่งเล็งบีกเพราะตอนนี้ยูทูบเบอร์มันมั่วไปหมดแล้วค่ะย้ายย้ายฝา หน้าจอเนี่ยมันรักพวกพ้องอุ้ยกูไอ้มึงฉ่ำแต่ตัวเขาไม่กล้ามาแล้วเพราะว่ารู้ตัวไม่รอดก็อย่างที่ปู่บอกแต่บางคนหน้าจอรักหวานแหววแต่หลังจอก็กัดกันงับกันเพราะฉะนั้นช่องประหยัดก็จะเป็นช่องเดียวเอกลักษณ์ช่องของตัวเองนะที่ไม่ยุ่งเกี่ยวคดีกับใครนะคะชัดเจนนะคะส่วนปู่ก็คือการเรียมิตรยูทูบเบอร์นะคะที่ขอบคุณที่เข้ามาทักถามเรื่องการทำร้ายร่างกายส่วนคดีเรื่องทำร้ายร่างกายนี่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เราจะไม่ให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายคดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะก็คือเคารพกฎหมายนะคะป้าหยาดก็มีภารกิจต้องทำอีกเยอะค่ะก็ขอเน้นที่โฟกัสที่คดีนะคะมีอะไรเราไปคุยกันบนศาลเราจะไม่ให้ใครมาไก่เกลี่ยคดีของเรามาเป็นตัวกลางหรือมานู่นนี่นั่นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาป้าหยาดโดนป้าหยาดต่อสู้มาด้วยตัวเองค่ะไม่ว่าการประกันตัวการเดินทางไปทุกนัดเพราะฉะนั้นนะคะประกาศณตรงนี้จะไม่มีใครที่จะมาขอให้ป้าหยาดถอนคดีหยุดคดีหรือ stop นะคะท่านนอกจากท่านเปาบุญจินเท่านั้นเพราะเอกสารหลักฐานต่างๆป้าหยาดหาเองต่อสู้เองนะคะชัดเจนนะคะทุกคนไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่ว่ากำลังมีความสุขกับชีวิตจริงนะคะก็ให้กำลังใจปู่นะคะสู้ๆนะปู่นะถ้ามันไม่ไหวก็ใช้กฎหมายเนาะเขาจะล่อซื้อล่ออะไรป้าหยาดผ่านมาก่อนนะคะก็ฝากถึงยูทูบเบอร์เปรตเดรัจฉานทุกๆคนที่พยายามจะลุมถึงใส่ร้ายใส่ความเสียมว่าอีหยาดอีอึงมันไปด่าลูกเขาด่านู่นนี่วกวนไปวกวนมาพอโดนปู่เขาด่าคืนมันรับไม่ได้ส่งคนอื่นมาด่าแทนคนที่มาด่าแทนก็อย่าลืมนะคะก็เหมือนที่เคยด่าพระด่าเจ้าพอถึงเวลาจริงรับสารภาพก็ช่วยเงินเขาค่าปรับนะก็รอชมฟังข่าวดีนะคะว่าจะเสียค่าปรับค่าสินไหมแล้วจะรอลงหรือจะลงเลยเพราะพฤติกรรมไม่หยุดนะคะของบางคนแล้วก็อีกบางคนก็คิดว่ากูรอดกูมีเงินรอดก็รอดนะคะและอย่าลืมค่ะยี่สิบสามมิถุนายนนี้สระบุรีนะคะยี่สิบสี่ตลิ่งชันเลื่อนไม่ได้แล้วค่ะนะคะจำเลยใครเป็นจำเลยของอึ่งน้อยก็เตรียมตัวค่ะและหลังจากนั้นก็จะมีหมายสามหมายสี่แล้วก็ฟ้องตรงนะคะสำหรับที่อัยการสั่งไม่ฟ้องก็รอกันก่อนนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ทำงานทำเงินก่อนเพราะทั้งเที่ยวทั้งกินสารพัดใช้เงินเยอะค่ะนะคะทั้งต่อสู้คดีใช้เงินเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวขายที่อีกสักแปลงขายภูเขาอีกสักลูกก็สบายๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะขอบคุณเนี่ยแม่ เอฟ ซี ที่เข้าใจนะคะว่าการถอยก่อนการขอโทษคือการเป็นแสดงจิตใจที่เราเป็นคนดีจริงส่วนใครนะคะยังเข้าข้างตัวเองใส่ร้ายแต่คนอื่นนะคะคือเปรตเดรัจฉานเราไม่ให้ค่านะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ